มาเฟี้ยวอยู่
180
เนี่ยบอกทุกคนก่อนนะ
เพราะว่าเด็กของเราแกะไม่เป็น
งานนี้เนี่ย
ไม่เสียนะคะ
ไม่เสีย
นี่
แกลูกไหนดีลูกนั้นเขาบอกเลย
ใช่เพราะว่าเขาไม่ปล่อยให้มะม่วง
ถ้ามาในแบบไลฟ์ของคุณกัน3 โล 200ปกติหน้าร้านขาย80
เฮ้ย
ว้าย
ลดเยอะอยู่3 โล 200เองตอนนี้
8 3 24ลดไป40 บาท
ลด 40 บาท
อตกช่วยค่าส่งฟรีอีกโอ้โห
ส่งฟรีโอ้โห work เลย
มาก
work เลย3 โล 200เพราะเมื่อกี้โดนค่าส่งอีกประมาณเกือบ100ฟรีค่าส่งทุกคน3 โล 200จัดอย่างนี้กินได้อันนี้เฟี้ยวเลยจัดเลยจ้ะขอบคุณมากขอบคุณมาก
ขอบคุณนะครับ
จ้ะสวนขยันกิจเหมือนเดิมไป
สวนสมจิตสวนสมจิตสมจิต
จิต
สวนคุณสมจิต
อ๋อดูดิเขาขายดีจนแขนหักอะทุกคนดูดิเห็นไหมปอกจนแขนหักอะ ขายดี มา ไป โอเค จ๋า โอ้
ขายค่ะ
ขอบคุณค่ะได้จ้ะ
หนูพูดเล่นหนูมอบให้
อุดหนุนขอบคุณมากขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณมากจ้ากล้องไหนมาเลยจ้ะติ๊บเดี๋ยวไล่จ่ายค่าเสียหายด้วยนะ จ้าขอบคุณครับขอบคุณครับ มา จ้า
ขอน้องถ่ายรูปด้วย
อ๋อมาเลยจ้า มาเลยครับมาเลยครับ ยินดี ขายหมดแล้ว จริงไหมเนี่ย
ขายหมดแล้ว
ทำไมครับ
แต่เดี๋ยวพรุ่งนี้มีมาอีกคันรถ
ขายหมดแล้ว
ขายหมดแล้วหมดนี่นะ FC จองหมดแล้วนะครับทุกคน FC เราเนี่ย เหมาหมดแล้วโคตรโหด นี่โคตรโหด
เจ้าหน้าที่เนี่ยเขา
เจ้าหน้าที่เอาด้วย
ซื้อตามไลฟ์แล้วก็มาแพ็คให้เลย
นี่ดูดินี่ของสดๆนะทุกคนสั่งปุ๊บส่งขึ้นกล่องไปขึ้นรถ นี่เจ้าหน้าที่ไปรษณีย์จัดเลยนะ
มะม่วงหมดแล้ว
โอ้โหของแท้
จะเหลือเขียวเสวย
สุดยอด
พรุ่งนี้มา
พรุ่งนี้มาอีกไหมคะ
รถ10 ล้อมาได้เลย
ฮะ พรุ่งนี้เอารถ10 ล้อมาเลยเฮ้ยแต่ทุกคนเฟี้ยวเห็นป่ะอันเนี้ยผมบอกเลยนะว่าเจ้าเนี้ยต้องซื้อเพราะว่าคู่กับน้ำปลาหวานโคตรอร่อยอันนี้ผ่าน
ปลาหวาน เยอะ
เฮ้ยน้ำปลาหวานอย่าลืมสั่งนะต้องสั่งน้ำปลาหวานด้วยนะมันกินแล้ว work
มันกินกับผลไม้ได้ทุกร้าน
ใช่
นี่เดี๋ยวกลับไปนั่งกินกันเป็นเรื่องเป็นราว ไป
หมดแล้วนะนี่ทั้งหมดวันนี้มากี่โล
โอ้หลายตันนะ
เป็นตัน
จัดไป
มาตรงนี้เลย
จัดไปเดี๋ยวไปนั่งกินม่วงผวานกันดีกว่า
ทุกคน นี่ FC เป็นตันหมดแล้วครับ FC เราถล่มซื้อ โคตรโหด
พี่สรุปหน่อยแล้วก็เดี๋ยวส่งเลยก็ได้ครับ
ไม่เสียชื่อไม่เสียชื่อ
สรุปวันงานมีวันนี้วันแรกถึง31 นี่เลย
โอเค มา ทุกคนดูตามเลยใครอยากจะเอานี่อย่างแรกก่อนนี่ไลน์ add นี้นะ add อันนี้ไป แล้วก็เวลาจะสั่งร้านไหนพิมพ์ชื่อร้าน งานเนี่ยจะมีตั้งแต่วันที่19ครับถึงวันที่31พฤษภานะของเป็นเกษตรกรเอาของมาปล่อยเองเอาของมาขายเอง ผมไม่ได้เงินจากงานนี้ที่มาไอ้นี่เลยนะแต่ผมอยากจะบอกว่าอยากให้ทุกคนได้กินของดีตรงจากสวนตัวของชาวบ้านเนี่ยเกษตรกรที่เขาปลูกเอง เขาเอามาส่งเองวันนี้เราเหมือนได้กินของจากสวน ทุกคนได้กินของจากสวนน่ะโดยที่ส่งฟรีนี่นี่ดูนี่มือพันนี่สั่งปุ๊บใช่ไหมของส่งเลยประหยัดค่าส่งเป็นร้อย ทุกคนได้กินของจากสวน เฟี้ยวมากนะครับเฟี้ยวมากแล้วงานเนี่ยเขาบอกว่าวันพรุ่งนี้ของมาเยอะกว่านี้
มีนี่กางเต็นท์รอ
เดี๋ยวผมให้ดูนี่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  นี่ นี่ทุกคนดูเต็นท์นี้พรุ่งนี้นะครับเต็มเต็นท์นี้ นี่พรุ่งนี้เต็มเต็นท์นี้ทุกคนดูไว้ได้เลยที่ตลาดอตก. ทุกคนมาได้เลยครับของมาจากสวนจริงๆชาวบ้านจริงๆแล้วของอ่ะ ผมไม่รู้จะพูดคำว่าไง โคตรอร่อย ทุเรียนที่นี่นะอตก.ดังอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยคือจากสวนเองทุกคนดูนี่ ดูความเหลืองความสวยนี่
ชั่งตามกิโล
นี่สวยมากดูสีอันนี้มีเจ้าของยัง
นี่นะคะ
มีเจ้าของสั่งแล้ว
กำลังจะขึ้นแก๊ป
FC สั่งแล้วดู FC มาสั่งบ้างยัง
ใช่ค่ะแต่ว่าเราเป็นลูก
เอาเป็นลูกนี่ทุกคนดูสีโคตรสวย
ต้องบอกงี้ทำไมต้องเป็นลูกเพราะว่า ไปรษณีย์ไม่สามารถส่งแบบนี้ได้ต้องส่งแบบเป็นลูกเพราะไปรษณีย์เขาไม่มีรถห้อง
ใช่ค่ะ
แต่ไปลูกแล้วเหมือนกันไหม
เย็น
เหมือนกันค่ะ
ไลน์
ทุกคน
add ไลน์ทีมงานตอบไม่ทันรอแป๊บหนึ่งนะครับ
add เลย add เลย
เพราะว่าออเดอร์เข้ามาเยอะมากนะครับ
ติ๊บ อันนี้ต้องเอานะ <laughs> อร่อยจริง อร่อยจริง
ใช่มัน
ทุกคนเจ้าเนี้ย
พี่จ๋า แชร์เน็ตให้เครื่องนี้หน่อยจะมูที่ดับ
หูดับไปแล้ว
เอาเหรอ
เน็ตเห็นไหม
อ่ะมา
มาแล้วเนี่ยเน็ตมาแล้วอ่ะ
ขอครึ่งเล็ก หลายร้านแล้ว
ทุกคนเชื่อผมเจ้าเนี้ยต้องสั่ง ของมีเยอะไหม
มีเยอะค่ะ
ทุกลูกเป็นแบบนี้หมดนะ
ทุกรูปเป็นแบบนี้หมดค่ะ
นี่ อิฟเจอความต่างของเจ้านี้
คือ
เจ้าเนี้ยข้างในเขาเป็นครีมมี่
แต่แม่งอร่อยมากเลย อันนี้โคตรอร่อยเลย
เนี่ยค่ะ จุดเด่นของทุเรียนปาจีน
อันนี้อร่อยมาก
ข้างในเขาเป็นแบบ
ไม่ได้แบบโม้นะอันนี้คืออร่อยจริงอร่อยไหมนะอร่อยไหม
แล้วเขาจะไม่หวานแหลมมากค่ะจะหวานแบบละมุน
อร่อย
ละมุนใช่
ละมุนครีมมี่ใช่ค่ะ
อร่อยมาก
ใครชอบ ทุเรียนแล้วเป็นเบาหวานร้านนี้รอด
อร่อย ทุกคน สั่งเลย
สั่งเลย
สั่งเลย สวนชื่อร้านอะไรเนี่ย
ส่วนน้ำเงิน
ส่วนน้ำเงินทุเรียน
สวนน้ำเงิน
และสวนสีคุณสวนคุณสี
ปาจีนค่ะ
เวลาทุกคนสั่งนะทุกคนสั่งชื่อร้าน สวนน้ำเงิน สวนน้ำเงินนะครับอันนี้ นะสวนน้ำเงิน จัดไปเจ้าเนี้ย ต้องสั่งผมบอกเลยอร่อยนะขอบคุณมากขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
อันนี้ขออนุญาตฝากทุเรียนปาจีน
อุ้ยไม่กล้าเลยเยอะมากซื้อแล้วกันอิฟ
จ๋า
อันนี้ซื้อ อันนี้อร่อยต้องซื้อ
ซื้อจ้ะ
อ่ะเจ้านี้ผมซื้อนะทุกคน เดี๋ยวซื้อทุกคนต้องซื้อ
ฟรีเราไม่เกรงใจครับฟรีเกรงใจครับ
ไม่แต่ร้านอื่นเดี๋ยวก็กลับไปซื้อเหมือนกัน
อร่อย ซื้อเหมือนกันแต่เจ้านี้ซื้อเยอะหน่อยขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเฮ้ยอร่อยอร่อย
เพจมู
จ้าขอบคุณจ้า
พี่หนูขออนุญาตถ่ายรูปได้ไหมคะ
มาเลยจ้ามาเลยจ้า
100ใช่ไหมคะค่าถ่ายรูป
ฮะ แชร์เน็ตไปได้ป่ะเอาโทรศัพท์พี่ไปติดนู่นเลย
ขออนุญาตถ่ายให้หน่อย
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อย
ให้พี่เขาหน่อย
เอามาเอ็มมา ตอมดูพี่ตอมไม่ต้องตอมไลน์ตาม
การเห็น
จ้าจ้า จ้าขอบคุณนะจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า มา ร้านนี้คืออะไรโอ้โหกินจนอิ่มอ่ะสวัสดีจ้า
กลุ่มเกษตรกรบ้านดงรูปนครนายก
เงาะ อันนี้มีเงาะว่าใหม่
เงาะกับ
ลองชิมกระท้อน
กระท้อน
กระท้อน ไม่เคยกินเลยกระท้อนเนี่ย
กระท้อนปุยฝ้ายหวาน
อร่อยไหมกระท้อนเนี่ย
ถามแม่ค้า
พี่ไม่เคยกินอีกอ่ะ
แม่ค้าต้องบอกอร่อยอยู่แล้วล่ะ เงาะโลละ90
ไม่ได้เงาะธรรมดา
เงาะโรงเรียน
เงาะโรงเรียน
สวยบอกเลยว่า
ทำไมต้องเงาะโรงเรียนอ่ะปลูกในโรงเรียนเหรอ
พัน
ให้พูด
มันพัน
เขาปลูกในโรงเรียนด้วยป่ะ
สวยบอกแล้วสวยสีสวย และนี่คือมังคุดเห็นไหมฮะมันจะที่เคยเจอคือมันจะเหลืองๆใช่ไหมอันนี้ขาวนวล
ขาวโบ๊ะขาวโบ๊ะ
กินเขาบอกกินลูกเล็กแล้วจะไม่มีเม็ดเยอะกลืนได้เลยถ้าลูกใหญ่มันจะนี่
หนูอยากกินแก้วมังกรเม็ดไม่เยอะ
ปุยฝ้าย พี่กินมันจะ
อุ้ย
ผมต้อง
เคาะไหมต้องเคาะถึงจะ
ไม่ค่ะ
พี่แยกไหม
ลองชิมดู
กินยังไงอ่ะ
อยากได้หวานกว่านี้
พี่กัดเข้าไป
รอให้มันแก่กว่านี้ก็ได้
ง่ำเข้าไป
กินเขากิน
มันจะมี
ง่ำพี่ง่ำเลยมันมีเม็ดแล้วพี่กินเม็ดใช่
กระดาษ
พี่กินเม็ดไปเรื่อยๆมันคือเนื้อเนี่ยนี่คือเนื้อ
เหรอ
ถ้าตรง
ไอ้ขาวๆเลย
ส่วนใหญ่เขากินเม็ด
ใช่ค่ะ
เหรอไม่เคยกินไม่เคยกินนี่
ง่ำเลยง่ำเลยนั่นแหละแล้วพี่กินพวกปุยฝ้ายของเม็ดมันออกไป กัดเม็ดมันออกมาได้
เนาะ
กัดเม็ดมันออกมาเลยพี่กัดเม็ดมันออกมา
อันนี้ต้องบอกก่อนนะว่ามันไม่ใช่ไม่อร่อย
ใช่กินแบบนั้นไปเรื่อย
ครั้งแรกครั้งแรกครั้งแรกของการกิน
กระท้อนมันจะหวาน
จะหวาน
เปรี้ยว
เปรี้ยวหวาน
แต่ว่าอันเนี้ยมันเพิ่งตัดมาเลยมาวันนี้ใหม่ๆสดๆใช่ค่ะ
ตัดมาวันนี้เลยเหรอ จากสวนของพี่เองอะนะ
ใช่ค่ะจากนครนายก
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านดงแปรรูปผลไม้
เฮ้ยดีอ่ะมาจากสวน
หวาน
พี่เป็นคนปลูกเองเลยใช่ป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยโคตรเจ๋ง
นครนายกครับ FC add ไลน์มาฮะ
มันจะ แปลกๆหน่อยเพราะว่าไม่เคยกิน
นี่ทุกคนบอกเลยว่าทำอะไรอร่อยรู้ไหมเอาไปยำค่ะพี่
ไปจิ้ม
เอาไปยำกระท้อน
ก็จะมีวิธีทานอีกแบบนึง
นี่หนูกินแบบนี้นี่หนูชอบกินแบบนี้
พวก
แบบเนี้ย
นี่หนูชอบกินแบบนี้
เนี่ยความฟูมันจะวัดตรงนี้
นี่หนูชอบกินตรงนี้
กินอะไรเนี่ย
แต่เนี้ยมันก็จะอมเปรี้ยวนิดนึง
นี่คือเนื้อ
แต่ว่าพี่กันกินหวานมาเยอะแหละ
ชอบกินตรงนี้
ไม่ออกเปรี้ยว
ใช่
ออกเปรี้ยวออกเปรี้ยว
คนชอบไปทานกับพวกน้ำปลาร้าเป็นตำกระท้อนยำกระท้อนกระท้อนทรงเครื่องแบบเนี้ยค่ะ
เนี่ยน้ำปลาหวานร้านนั้นกินอย่างเนี้ย
กินกับน้ำปลาหวาน ถ้าเกิดน้ำปลาหวานนี่ work เลย
ค่ะ
แล้วราคาเนี่ย150โลละ150นะ
ไซส์เล็กด้วยนะโลละ100
ไซส์เล็กโลละ100ไซส์ใหญ่โลละ
ลูกเล็กกับลูกใหญ่อะไรกินดีกว่ากัน
แล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าอันเนี้ยก็คือเม็ดมันจะเยอะกว่าเม็ดฟูเนื้อเยอะถ้าอันนั้นก็บางคนเอาไปตำเอาไปยำ
อ๋อ
เยอะกว่า
ก็คือใครชอบตรงกลางเยอะๆเน้นลูกใหญ่ใครชอบทานตั้งแต่
ฟูฟู
เนื้อตรงติดเปลือกเอาลูกเล็ก
ฟูนะฟูมาก
ใช่ค่ะ
ฟูมาก
นึกว่าปุยนุ่น
ฟูมากเลยอ่ะ
อ้าว
ให้มาดูใกล้ๆหน่อย
ซูมซูมอ่ะซูมซูมอ่ะซูม
ต่อมา
ซูมลูกเลย
ฟูมากฟูมาก
ดีงามมาก
ดีเยี่ยมเลยทุกคน
อันนี้สนใจต้องบอกกับในร้านในแอปเขียวว่าอะไรคะว่าร้านไหน
กระท้อนสวนนครนายก
กระท้อนสวนนครนายก
กระท้อนสวนนครนายกนี่ เฟี้ยวเลย กระท้อนสวนนครนายก
add ไลน์ครับ add ไลน์
add ไลน์มา
อุ้ยฝ้ายนี่คือชื่อแม่ค้า
ไม่ใช่ค่ะเป็นชื่อพันธุ์
อ่ะชื่อพันกระท้อน
อ๋อพันกระท้อน
สิพัน
โอเคอ่ะใครอยากกินกระท้อนมาจากสวนอันนี้เฟี้ยวเลย
ลิ้นจี่ไม่มีทุเรียนจ้า
ลิ้น โอเคครับขอบคุณนะจ๊ะเอามาหลายเอานี้เป็นอตกขายกล้วยเองแล้วเนี่ย
มีทุเรียน
อันนี้อะไรนะ
นี่เป็นผลไม้อบแห้ง
ผลไม้อบแห้ง ไอ อันนี้เป็นเกษตรกรเองเหรอ
ไม่ค่ะนี่เป็น
วิสาหกิจชุมชน
สินค้าแลกเปลี่ยนค่ะ
อ๋อ
วิสาหกิจชุมชนกลุ่มแม่บ้าน
เราเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะ
มาจากไหนพี่
จันทบุรีค่ะ
จันทบุรีอ๋อคือใครปลูกอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาอบแห้งเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเป็นสินออกผลไม้ที่มันล้นตลาดค่ะพี่แล้วก็ทำการแปรรูปเป็นสินค้าจากหลายๆภาคมารวมกัน
อ๋อ เวลาแบบพวกผลิตภัณฑ์พวกของล้นตลาดอะไรก็เอามาแปรรูปเป็นของอบแห้งมันก็อยู่ได้นานขึ้น
ใช่ค่ะ
โอ้แต่ทุเรียนเนี่ยมัน the best เลยนะเวลาเอามาแปรรูปอย่างเงี้ย
ไม่แรงครับพี่ถุงเบอร์เริ่มเลย750
ผมอะโคตรชอบกินเลยทุเรียนทอดเนี่ย
เขากำลังจะแกะ
ทุเรียนทอดเนี่ยชอบมาก
นี่แต่มันถูกมากเลยนะถุงเบอร์เริ่มเลย750
ฮะ เหรอ
พี่คิดดูดิเขาต้องใช้ทุเรียนกี่ลูกอะถึงทอดทุเรียนได้ถุงขนาดนี้โอ้ sorry ค่ะ
เรียนนะ อุ้ยค่ะ
แล้วสีเนี่ยโอ้โหเหลืองนี่ไปทำสีอะไรมาปะเนี่ย
ตัวนี้หนูต้องบอกคุณพี่ว่าอันนี้เป็นสีขมิ้นนะคะเราสารก็ทำโดยพิเศษถ้าลูกค้าอยากได้สีแบบธรรมชาติก็เป็นธรรมชาติ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเขาโดนแสงแดดแป๊บเดียวประมาณอาทิตย์หนึ่งสีเขาจะคืนเป็นสีธรรมชาติจ้ะ
อืม
เป็นยังไง
สี
กรอบ
จะ
เป็นยังไงกรอบอ้าวทุเรียนทอดคุณพี่ต้องกรอบคุณพี่
ไม่มีกลิ่นขมิ้น
ไม่บางที่มันเหนียว
ต้องรีวิว
บางที่มันเหนียว
หืนไหมหืนไหม
ไม่หืน
ไม่หืน
ถ้าเก็บไว้นานก็จะเหนียวจะหืนค่ะ
หวานไหมหวานไหม หวานไหม
นะ
ตัวนี้จะเป็นทุเรียนแก่นะคะตัวรสชาติก็จะหวาน
หวานไหมล่ะคุณพี่กินหวานไหม
อืม นิดนึงอะ แต่ถามว่า กรอบไหมกรอบหอมกินทุเรียน
ลองชิมดูได้นะคะ
กินทุเรียน
กินทุเรียน
ใช่ค่ะ
บางทีแบบบางคนแบบกินแบบจืดๆกับ
อย่างเงี้ยกินได้ทั้งวันดูทีวี
มันจะมีสองรสชาติค่ะ
เพลิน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  แล้วก็มีบ๊วย มีลูกชิด อันนี้ผมชอบกิน ในพวกเผือกเนี่ยชอบกิน นะ เวลาใครจะสั่ง
ให้คุณพี่เลย
ฮะให้ผมเลยเหรอ
แล้วค่ะ
โอ้ขอบคุณนะจ๊ะขอบคุณจ้า
เนี่ย
ขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
ซื้อที่นี่ซื้อที่นี่
มาใครจะสั่งของทอดของอะไรอย่างงี้นะ มาเลย นี่เป็นอบใช่ไหม เป็นอบเป็นอบเรียกผิด มาเลยครับอันนี้ทักไป นี่แอดไปแล้วทัก เอา กลุ่มแม่บ้านเกษตรกร เอาของทอดไป โอเคสวัสดีจ้า
อุ้ยทุเรียนนนท์
เฮ้ยทุเรียนนนท์ว่ะ ที่ไอ้ทุเรียนนนท์เนี่ยเขาพูดผมเคยดูคลิปเขาเลยนะว่าแบบทุเรียนนนท์มันจะเฟี้ยวยังไงเขาบอกว่าของเขาไม่ทำแบบโหลไม่ทำเยอะ
ใช่ค่ะ
แต่เน้นๆโลละ1,500ทุเรียนนนท์มันดีกว่าคนอื่นยังไงพี่ทำไมถึงโลเป็น1,500
เน้นคุณภาพ ขออนุญาตนะคะ เห็นเส้นนี้ไหมคะ
เส้นนี้ทุกคนมาดูเส้นนี้
เส้นนี้คือการแก่จัดของทุเรียนนนท์ คือเราจะทุเรียนนนท์จะตัดต่อเมื่อเส้นนี้จะสุดที่ปลายพอดี
อ๋อ
นะคะนี่คือความแก่จัดของทุเรียนนนท์เราจะไม่ป้ายน้ำยาโดยเด็ดขาด เราจะสุกโดยธรรมชาติแล้วลูกค้าซื้อไปเราต้องให้กระจาดไป เพราะว่าทุเรียนนนท์เนี่ยก้นเขาจะเบาบางถ้าไปวางบนพื้นธรรมดาหรือพื้นหินอ่อนทุเรียนนนท์ไม่สุก
อ๋อเฮ้ยแปลก
เราต้องมีกระจากไว้ด้วย
ต้องมีกระจาด
กระจาดค่ะ
โอ้โหใส่แบบ detail
อันนี้
เก็บทุกรายละเอียด
มังคุดนนท์นะคะ
มังคุดนนท์
อุ้ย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 ปุกปิกมาก
อุ้ยทำไมมันเป็นแบบน่ารักกระจุกกระจิกอย่างเงี้ย
กินแล้วก็อันนี้ได้เลยอ่ะ
นี่
คุณนนท์
อุ้ยแล้วมีใบติดมาเลยทุกคนนี่เป็นสวนพี่เลยใช่ไหม
ลองดู ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่แบบเกษตรกรแบบว้าวๆ
อยู่อำเภออะไรพี่
อยู่อำเภอเมืองค่ะ
เหมือนกินจากสวน
อ๋อผมเป็นคนนนท์นี่แหละ
นี่มันกระจุกกระจิกน่ารักมากเลย ดูดิ
ไง
นี่
เออ
กระตุกกระดิกไม่มีเม็ด
ไม่มีเม็ด
ใช่กินได้เลย
ไม่ฝาด
หอม
หอม
ลูกใหญ่นี่ประมาณ2 โลกว่า
อร่อยป่ะ
มันไม่ได้
อร่อย
คือมังคุดนนท์
เฮ้ยอร่อยอร่อย
คืออย่างนี้นะคะทุเรียนนนท์จะไม่หอมกลิ่นทุเรียน จะหอมกลิ่นเกสรดอกไม้
เฮ้ย ทุเรียนนนท์หอมกลิ่นเกสรดอกไม้
ใช่ค่ะ
เฮ้ยโคตรแปลกเลยว่ะแปลกจริงแปลกจริง
แล้วทำไมเขาถึงหอมเกสรดอกไม้เหรอ
คืออย่างนี้นะคะทุเรียนนนท์มีความละเอียดอ่อน มีความละเอียดอ่อนเรากัดคือทุเรียนทุกจังหวัดเนี่ยถ้าตัดแก่จัดความอร่อยใกล้เคียง แต่ทุเรียนนนท์เราจะตัดที่ประมาณ 95%
อ๋อแก่เลย
แก่เลย แก่เลยนะคะแล้วการทุเรียนนนท์เนี่ยจะตัดต้องตัดตอนเช้า
โอ้โห ทำไมอ่ะพี่ทำไมต้องตัดตอนเช้า
ถ้าเกิดตัดตอนเย็นเนี่ยจะโดนแดดแล้วทุเรียนจะแก่หมด
อ๋อ
เพราะแดดจะเผาทำให้น้ำหนักมันเบาและลูกจากสีก้าน
เหมือนผัก
ลูกมันจะกล้านแดดนึกออกไหมคะแต่ถ้าเกิดมาเราตัดช่วงเช้าเนี่ยน้ำค้างก็กินแล้วอะไรก็แล้วเนี่ย
อ่า อ่าอ่า
หนามของเราจะแก่จัด
เออ
มันจะแก่จัดคือทุเรียนนนท์ต้องตัดเช้าเท่านั้นเกิน5 โมงเช้าเราจะไม่ตัด
โอ้โห
อ๋อ5 โมงเช้าคือตี
แบบเก็บ
5
11 นาฬิกาเรา
11
11
จะไม่ตัด
โมง
อ๋อโอเค
เราจะไม่ตัดเราจะไม่ตัด
คือเก็บ detail ทุกรายละเอียดเลยอะโอ้โหแบบสุดยอดจริง
สำหรับใครที่อยากลองทุเรียนนนท์
อ่ะใครที่อยากลองของแปลกหรือว่าของที่แบบพรีเมียมเก็บรายละเอียดดีๆเลยมาเลยครับทุเรียนนนท์ฮะมาฝั่งนี้ตอนมาฝั่งนี้ฝั่งนี้ ให้เห็นทุเรียนด้วย
ไปพร้อมถาดนะ
ไปพร้อมทานอย่างนี้
พร้อมถาด
โลละ 1,500 ลูกนี้ประมาณ 1.4 โลใช่ไหม อันนี้เลยครับ นี่ add มา add มาแล้วพิมพ์มาเลยสวนผู้ใหญ่หนึ่ง นะสวนผู้ใหญ่หนึ่งท่านพิมพ์มาเลยแล้วท่านลองดูส่งฟรีวันนี้ทุกเจ้าที่ผมให้ดูเนี่ยคือส่งฟรีทั้งหมดนะครับนะส่งฟรี สวนผู้ใหญ่หนึ่ง โหต้องครั้งหนึ่งในชีวิต
แต่ต้องบอกเลยนะต้องให้กำลังใจพี่เขาเลยนะเพราะว่าทุเรียนนนท์ตอนน้ำท่วม
อะไรนะ
ไปแล้วไม่อ่าน
ที่ผ่านมา
เฮ้ยอตกอีกแล้วนะอตกเขาบอกไม่อ่านไม่อ่าน
อ่านอยู่ค่ะ
เนี่ย FC ฟ้อง
ตอบเลยค่ะ
คนทักซื้อเยอะไหม
นี่
เยอะ
เยอะเป็นร้อยคนสั่งมาตอนนี้เป็นร้อยคนทุกคน
เฮ้ยเราต้องกดดันอตกหน่อยหรือเปล่าเรามีออเดอร์ให้เขาเป็นร้อยมีไหมส่วนลดสำหรับ
ฮะ
FC เรา
FC กันจอมพลัง ใช่ไหม
5 บาท 10 บาทเราก็เอา
ส่งฟรีส่งฟรี
ส่งไป30 วันจัดงาน
ส่งฟรี
โอ้
เฮ้ยแต่มันคุ้มอย่างหนึ่งแค่ค่าส่งทุกคนก็คุ้มแล้ว
ใช
เพราะสั่ง 3 โลเมื่อกี้เนี่ยโดนค่าส่งเนี่ยเอาแค่ค่าส่ง50กว่ายังไม่รวมกล่องนะ
่ เอ้ย3 โล54 บาทค่ากล่องต่างหากอีก
ยัง ตั้งหากอีกรวมไปค่าส่งเป็นร้อยแต่วันนี้ได้ของจากสวน ส่งฟรีโหโคตรคุ้มแค่นี้ก็คุ้มแล้ว
อตกจ่ายให้
คุ้มแล้วครับ
กล้วย
อันนี้กล้วย วันนี้กล้วยอะไรวะเนี่ยทำไมสวยอย่างเงี้ย
พี่เขาเหมา2 ล้าน
กล้วยไข่
วันนี้ไปตัดเพิ่มค่ะไปผู้ใหญ่ตู่ไปตัดเพิ่มเลย
อ๋อ
อ๋อ
กล้วยไข่ของนนทบุรีค่ะ
อืม
กล้วยหอม อัน
กล้วยหอม
นี้เราจะบ่มด้วยธูปนะคะ
บ่มธูปเหรอ
ธูปที่เราบูชาพระ
เอ้ยทำไมอ่ะ
คือทำไมถึงบ่มธูป คือการบ่มแก๊สเนี่ยมันจะเป็นอันตรายต่อตับ
เป็นอันตรายต่ออะไรนะพี่ต่อตับ
สัตว์ต่อตับต่อตับ
เรา เพราะมันเป็นสารระเหิด
อ๋อ
คือเราจะใส่โอ่งนะคะวิกรรมวิธีของเราจะใส่โอ่งดินแล้วก็จะเอากล้วยลงไปแล้วก็จุดธูปปักลงไปแล้วก็ปิดฝา
เออ อ่า
แล้วกล้วยเขาจะสุกอย่างนี้เอง
อ่า โอ้โห
เรียกว่าเขาเป็นจังหวัดใส่ใจรายละเอียดมาก
แบบ เฮ้ยใส่ใจมากอันนี้เก็บ
อันนี้ rare item นะนนทบุรี
detail อันนี้คือแบบของแบบ
ใช่
พรีเมียมจัดๆคือแล้วรสชาติล่ะ
นนทบุรี
ชิม
โอ้ยต้องชิม
แต่จะบอกว่าถึงเขาจะดูแลดีขนาดนี้ราคามันก็ไม่ได้รุนแรง
เท่าไหร่ โลนึงหวีละ
วีละ50 บาท
50 บาทโอ้ย ดูแลอย่างดีหวีละ50 บาททุกคนเอาจริงนะผมอยากรู้เหมือนกันนะดูแลดีขนาดเนี้ย
คนนอนต้องรีวิวละ
รสชาติจะเป็นยังไง จริงผมไม่อยากรู้เหมือนกัน
นี่ยังไม่งอมนะ ยังไม่งอม
ยังไม่งอมใช่ไหม
กล้วยชื่อ สวนผู้ใหญ่ตู่ บอกเลยว่าการันตีว่ากินแล้วไม่มีสารพิษตกค้างเพราะเขาบ่มด้วยธูป
โอ้ย เนี่ยมันไม่ได้อุปทานไปเองนะเว้ย
เขาบ่มด้วยธูปนะ
ละเอียด
หวาน
ทุกคน
เฮ้ยมันจริงๆนะในใจคิดเอาดีเมื่อกี้ก่อนกินนะกล้วยมันก็กล้วยอ่ะ
แล้วกล้วยไหมแล้วกล้วยไหม
ก็กล้วยอ่ะ
นี่ละเอียด
ที่โคตรหวาน
ไม่พูดหน่อย
หวาน
อร่อยไหม
อร่อย กล้วยอร่อยเลยอร่อยปะล่ะพี่กินอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
อร่อยไหมอร่อยไหมพูดด้วย
อร่อยดี ละเอียดมากมันละเอียดตอนแรกก็แบบคิดว่ากล้วยทั่วไปไม่ฝาดหวาน
พูดด้วยกินเงียบเลยนะ
ตอนแรกกินก็กล้วยอ่ะมันก็กล้วยอ่ะกินก่อนกินอ่ะแต่แบบเฮ้ยแม่งพรีเมียมเว้ย
หวานพอดีพอดี ว่าด้วยเรื่องกล้วยๆอร่อยครับ
แล้วมันเป็น story
สตอรี่
กินอ่ะดีต่อกินไม่ทำลายสุขภาพ
ใช่ค่ะ
บ่มด้วยธูปที่ไหว้พระ
บ่มด้วยธูปไหว้พระ ไม่ใช่บ่มด้วยแก๊ส ไม่ทำลายอะไรนะถ้าเป็นแก๊สทำลายอะไรนะ
มันทำลายตับเราเอง
ตับตับตับเพราะว่าสารระเหิดเพราะว่าสารระเหิด
ทำลายตับ สารระเหิดอุ้ยแต่อันนี้แบบแม่งกินแล้วดีต่อสุขภาพจริงๆนะเรื่องของผักอันนี้สำคัญผักผลไม้ถ้ากินน่ะมันดีคนเขากินว่ากินแล้วดีต่อสุขภาพแต่ กรรมวิธีที่กว่าจะมาถึงตรงเนี้ย เนี่ยอย่างที่ร้านทุเรียนข้างหน้าบอกว่าเขาไม่มีเร่งไม่มีอะไรสุกตามธรรมชาติ
ไม่เล่นค่อยๆโต
เพราะว่าอะไรมันดีต่อคนกินไงอันเนี้ยมันสุดยอด
นี่ต้องบอกแล้วเขาขายดีนะขายดีจนเจ้าของร้านยังต้องกลับไปตัดกล้วย
เอาไปตัดกล้วย
โอเคขอบคุณนะครับ
ขาย ขอบคุณครับพี่ขายดีจนไปตัดกล้วยใหม่ทุกคนไอ้ร้านนี้มาดูนี่ ร้านนี้นะ
มา
สวนผู้ใหญ่ตูทุกคนสั่งเหอะลองกินกล้วยที่แม่งอร่อยอร่อยดีๆอ่ะ ทุกคนลองสั่งเชื่อผม เฟี้ยวเลย40 บาท50 บาทหวีหนึ่ง ตั้งเพอะโอ้โหครั้งหนึ่งในชีวิตลองกินกล้วยดีๆดู
แอดมาครับมีทีมงานคอยตอบ
นี่กลับไปตัดเพิ่มแล้วขายดี
นะร้านทุเรียนอีกแล้วฮะ
มา
ที่บอกสั่งไปแล้ว
สวนอันนี้สวน
รอเลยนะ
รอทาน
คุณเศรษฐศักดิ์
รอทานสั่งกล้วยไปแล้วนะ มีคนสั่งกล้วยไปแล้วนะรอทานด้วย
จะไปสวนคุณเศรษฐศักดิ์
รอ ฮะ
จะไปครับ
ขอฝากประชาสัมพันธ์นิดนึง
ว่า
ทุกคนคะขอฝากประชาสัมพันธ์แบบนี้สำหรับคนที่สั่งทุเรียนเป็นลูกที่ไม่ได้เป็นแกะเนื้อ เขาจะกำหนดวันไปว่าผ่าทานได้วันไหนรบกวนให้ผ่าตามวันนั้นๆอย่าอยากกินก่อนหรืออยากกินช้าเพราะ
เข้าใจอย่างนี้
เจ้าของสวนกลัว
rare item ของดีก็ต้องทำตามขั้นตอนเพราะมีคนสั่งเป็นลูกใช่ไหมตอนนี้เขาจะส่งสุกไปเลยก็ไม่ได้
ใช่
นะเขาก็ต้องส่งไปว่าเดี๋ยวเผื่อ 2-3 วันเดินทางไปถึงนะหรือมันไปถึงก่อนก็อดใจรอสักนิดหน่อย เพื่อที่จะได้กินของที่มันอร่อยตามที่เขาบอกจริงๆ อย่าใจร้อนอย่าใจร้อนสวัสดีครับ
ทุเรียนอีกแล้วครับนะสวนคุณเศรษฐศักดิ์
ทุเรียน สวัสดีครับ ปลาจีนอีกแล้ว นี่สวน
สวนอะไร ขยัน
ขยันกิจ
เพียง
แต่เราเน้นทุเรียนชะนีค่ะ
ทุเรียนเฮ้ย
ชันนี่
ไข่เขาบอกว่าชะนีไข่กินให้อร่อยต้องกินชะนีไข่ปลาจีน
จริงเหรอ
เพราะว่า มันเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณเนื้อจะแห้งแล้วก็มีความหวานความมัน มันยังไม่เป็นเต่าเผาแล้วก็ยังไม่เป็นไส้ซึมเพราะว่าปลาจีนเป็นดินร่วนปนดินทราย คุณการลองชิม
เอาจริงนะ
ค่ะ
ชะนีเนี่ยไม่ค่อยได้กินเลย เนี่ยทุเรียนชะนีนี่ไม่ค่อยได้กินเลย
ชะนี เพราะมันหากินยากไง
เพราะคนไม่
ชะนีไข่ตอนนี้ราคาจะเริ่มสูงกว่าหมอนทอง
จริงเหรอ
เพราะว่าชะนีหายไปหมอนทองเต็มหมดแล้วเพราะว่าคนโค่นต้นชะนี
อ๋อ ใช่เพราะว่าที่ได้กินเนี่ยส่วนใหญ่เป็นหมอนทองเพราะเขาขายหมอนทองแต่ชะนีเนี่ยไม่ค่อยได้เห็น
ค่ะ
เทสนีครับพี่มา
ไม่ค่อยได้กิน มาเดี๋ยวลอง
ส่วนใหญ่ สูงวัยจะชอบมาซื้อค่ะ
สูงวัยเพราะอะไรครับมัน
อ๋อ
มันเป็นทุเรียนพันธุ์โบราณเริ่มหายไป
เป็นทุเรียนพันธุ์โบราณ
แล้วรสชาติจะหวานมันเนื้อจะแห้งเหนียวหนึบกว่าหมอนทอง
แต่หวานนะโอ้ยหวานหวาน
ต่าง
หวาน
ไม่มันจะต้องสุกกว่านี้ค่ะ
นี่หวานนะนี่ก็หวานแล้ว
อันนี้คือเนื้อกรอบนอกนุ่มใน
แต่หนึบ
ต่างมันจะมีความต่าง
แต่มันหนึบนะ
ค่ะ มันจะหนึบ
หนึบหนึบเลยอ่ะ
มันจะมีต่างกับหมอนเลย
ฮะ
มันมีความต่างกับหมอน
มันรู้สึกหนึบหนึบ
กินแล้วยึกยึก
หนึบหนึบ แต่หวานหอม
หวานเลยแหละครับ
เฮ้ยดีเหมือนกัน work เลย
ถ้าเป็นไซส์สวยชะนีไข่ปลาจีน ถ้าเบอร์สวยจะขายโลละ180ถ้าเบอร์แบบไม่สวย150
เดี๋ยว อันนี้ขีดแล้วอะไร
ขีดละ
ขีดละ 90
90
โอ้โห
ถ้ามาจากคุณกันแนะนำเราก็ลดให้เหลือขีดละ80
นี่เขาบอกแล้วนะ FC กันจอมพลังขีดละ80แต่อย่างนี้คือผมจะบอกว่าโอ้โหเลือกยากถ้าจะกินหมอนทองกับกินชะนี มันคนละ
คนละ
มันคนละ nature อ่ะ
คุณพี่มา
สวัสดีจ้า
นี่
ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
จ้า
เราซื้อแล้วซื้อแล้ว
นี่
มาพี่
walk in
ตามไลฟ์มาเหรอ จริงป่ะโอ้โหสุดยอดมานี่ตามไลฟ์มาเลย นี่มาถ่ายรูปถ่ายรูป โหนี่ซื้อไปเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
1,590
1,590นี่ของจริงนะ ตามไลฟ์มาเลยนะ แล้ว
มาซื้อ
ถูกร้าน
มาได้ครับพี่อตก
มา
แบบคุณพ่อท่านนี้นะครับ
จ้าขอบคุณครับ ขอบคุณมากนะ นี่แล้วเจ้าเนี้ยซื้อถูกมาก
จะบอกว่าไปรษณีย์เขาอยู่ที่นี่ถึง5โมง ใครที่สั่งตัดรอบ5โมงอาจจะเป็นขอเป็นขนส่งรอบถัดไป
จ้า
ไม่ได้
อ้าวเมื่อกี้ถ่ายกล้องใครโถเอ้ยไม่ถ่ายกล้องตัวเอง
เอาใหม่เอาใหม่
เอามาเลย นี่ FC น่ารักมากเดินทางตามมา 1,500ซื้อเลย มาจ้ะ
หนึ่งสองสามครับ อีกรูปครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณนะครับ
จ้าขอบคุณจ้า คือวันเนี้ยทาง ไปรษณีย์จะตัดรอบ5โมงตอนนี้กี่โมงแล้ว
4 โมงครับอีกชั่วโมง
4โมงทุกคนรีบสั่งอีกแค่1ชั่วโมงนะถ้าวันนี้สั่งภายใน5โมงเนี่ยคือเขาจะได้รอบพรุ่งนี้
ใช่
พรุ่งนี้ได้ของเลย แต่ถ้าเลย5โมงเนี่ยมันอาจ
แต่ว่าแล้วแต่ภูมิภาคด้วย
แล้วแต่ภูมิภาคแล้วแต่ภูมิภาคอยู่ไกลอาจจะประมาณวันสองวัน
ใช่
แต่ add ไปรีบรีบก่อน5โมงเย็นรีบรีบโอเค อันนี้มาถ้าจะสั่งเจ้านี้ ทุกคน add แล้วนะ add อันนี้ปุ๊บมาเลยสวน คุณ เศรษฐศักดิ์เอาชื่อง่ายๆเนี่ย
ขยัน
สวนขยันกิจ ทุกคนพิมพ์คำนี้เอาไม้ใกล้หนุ่มเอามานี่ลูก มา สวน ขยันกิจทุกคน
แอดไลน์แล้วบอกว่าซื้อที่นี่
ทุเรียน
ชะนีไข่
มันกินจนเยอะแล้วทุเรียนนะครับ
พันธุ์ชะนีไข่
ชะนีอันนี้ก็แปลกไม่ค่อยได้กิน แต่มันเทียบกับหมอนทองไม่ได้นะ เพราะว่า
มัน feeling คนละ
มันคนละแบบ จะบอกว่าอันไหนดีกว่าไหนตอบไม่ได้เลย เพราะว่า
ความชอบ
กินอันเนี้ยมันจะแบบหนึบหนึบ
กินแล้วกรึบข้างใน
หนึบหนึบแปลกคนละ feeling
เนี่ย
นะอร่อยเหมือนกัน
กรอบไก่ฉีก
แล้วงี้เขาบอกเลยว่าถ้าเป็น FC กันจอมพลัง เหลือขีดละ 80 เอง ลดให้อีกน่ารักมาก
ยิ่งใหญ่
น่ารักมากน่ารักมากจริงจ้าขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า
มะไฟครับมะไฟ
มะไฟ
สวนคุณประสงค์
มะไฟอ้าวมีแม่ค้าเป็นทุกอย่างนะอ้าว
สวน
อันนี้ก็อาจจะกลับไปตัดอยู่เหมือนเดิมหรือเปล่า
ผมพูดจริงนะ ผมไม่เคยกินคืออะไรอ่ะ
มะไฟค่ะ
มะเฟืองมะไฟมะกรูดมะนาว
เออเคยท่องตอนเด็ก
พันเหรียญทอง อันนี้ใกล้จะหมดแล้วนะคะใกล้จะหมดฤดูแล้วมันจะวาย แล้วมันจะหวานมากกินอร่อย
ๆโทษพี่ผมต้องแกะเปลือกไหม
แกะค่ะ
อ๋อไม่เคยกินจริง ไม่เคยกินเลย ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันคืออะไร
ท้องเปลือกดูก่อนก็ได้กินไม่ได้ค่ะ
ไอ้นี่นี่มา ลอง test ดูสิมะไฟเหรอ
จะเป็น
มะกรูดมะนาวมะเฟือง
นุ่มๆข้างในกัดแล้วเปาะ
มะพร้าวสักโลมะพร้าวสักโล
มันจะเป็นแบบเนื้อฟูๆข้างในคล้ายๆมีความคล้ายลองกองแต่มันจะ
ออกเปรี้ยว
หวานอมเปรี้ยว
เม็ดบานก็คาย
ให้หวาน อันนี้หวาน
ถ้าเม็ดใหญ่ก็คาย
มัน
เมื่อกี้คุณการทาน
มัน
ใช่
เหมือน
ติดลิ้นอยู่
ไม่พยายามจะนึกรสเดี๋ยวอธิบายว่า ตัวของ nature มันคล้าย ๆอะไร
เก็บไว้ก่อน
มัน
ครั้งแรกครับ
มันคือ
เขาฟ้องคุณกันอีกแล้วค่ะว่าเป็นตกรมอะจริงๆ
รอมันเยอะเขาตอบ
คืออย่างนี้
คนทักมาเยอะ
อันเนี้ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขาเอง จะเทียบว่าเหมือนกินอะไรอะไรยังไงเนี่ยมัน
ถ้าเทียบกับลองกอง อันนี้จะเป็นในแนวทางไหน ในเรื่องของรสชาติ
ก็นั่นน่ะออกหวานเปรี้ยว แต่เนื้อของเขาอ่ะมันจะ
ละลายไปกับลิ้น
เออ มันนิ่มๆมันกินแล้วมันยังไงมันอีก feeling หนึ่งอ่ะมันเป็นรสของมันเป็น
อาจจะต้องเปลี่ยนคนรีวิวแล้ว
ใช่
ไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะอันเนี้ย
หยงมาร์
โอเควันนี้มาไฟเมื่อกี้มาไฟ
มาไฟ
มาไฟ อันนี้ลองกองเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนค่ะ อันนี้ลอง
ทำไมผมไม่กินไม่เคยกินอะไรอย่างนี้เลยวะนะ
ลองกองเนี่ยต่างกับมะไฟตรงที่ว่ามันไม่ละลาย
เอออันนี้ไม่ละลาย
เอาเหรอ
แต่รสชาติจะเหมือนกัน
ทรงเขาแต่มันจะมียาง
แต่หน้าตาเดียวกันเลยนะ
ยางมันจะเยอะหน่อย
หน้าตาเดียวกันเลยอ่ะ หน้าตาเดียวกันเลย
จริงมันมีวิธีปอกต้องกดตรงนี้
ฮะ
ไหนทำให้หน่อยทำให้หน่อย
เนี่ยกดข้างหลังพี่นั่นน่ะ
เฮ้ยหอม
พี่กันน่าจะชอบลอง
หอมขึ้นเลย
มันมีความเป็นนี่มากกว่า
เฮ้ย
เปิดแบบนี้เวลาปอก
กินง่ายด้วยหวานด้วย
พี่เอาเข้าปาก
เฮ้ยอันนี้อร่อยว่ะ
หนูมาปอกให้เขา
เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยเฮ้ยลองกองลองกองทุกคน ลองซื้อ ลองกอง หอม
วันนี้คุณ
หวานด้วย